สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับ Mango Smart Home บ้านอัจฉริยะที่สั่งการด้วยเสียงภาษาไทย วันนี้นะคะเราจะพาไปดูระบบ Smart Lighting นะคะหลอดไฟอัจฉริยะนะคะที่จะทำให้บ้านของคุณเนี่ยดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเข้าหรือออกจากบ้าน ก็สามารถเปิดปิดไฟได้ง่ายเพียงแค่สั่งการด้วยเสียงโอเค Google เปิดไฟโอเค Google ปิดไฟ และยังสามารถปรับเฉดสีได้หลายเฉดสีตามความต้องการ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมเจ้า Smart Lighting เนี่ยสามารถสั่งการด้วยเสียงหรือปรับผ่าน Home Assistant ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า Smart Lighting เนี่ยมันเจ๋งจริงหรือเปล่า ไปดูเลยค่ะ และสำหรับวิธีการสั่งงานของเจ้า Smart Lighting นะคะ Mango Smart Home มีวิธีสั่งการอยู่ 3 วิธีหลักๆนะคะ นั่นก็คือวิธีแรกการเปิดปิดไฟผ่านสวิตช์ไฟปกติ หากเกิดอุบัติเหตุเช่น แบตของตัวควบคุมหมดกระทันหัน ก็ยังสามารถใช้งานวิธีการปกติได้อยู่นั่นเองนะคะ วิธีที่ 2 ก็คือการสั่งการผ่านแท็บเล็ต control และวิธีที่ 3 ก็คือวิธีการสั่งการด้วยเสียงภาษาไทย โอเค Google เปลี่ยนไฟห้องนั่งเล่น เป็นสีม่วง หากท่านใดนะคะต้องการขอคำปรึกษาเพิ่มเติมนะคะจาก Mango Smart Home นะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทางที่ขึ้นให้ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ที่สำคัญค่ะอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ Mango Smart Home ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย